สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจะผัดผักรวมค่ะ ผัดทุกอย่างผักทุกอย่างเลยที่เราชอบกิน <laughs> ผัดเต้าเจี้ยวค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวน้ำมันหอย ก็มีผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว หน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้งจีน กระหล่ำปี กวางตุ้ง กวางตุ้งต้น นี่ค่ะ ใส่ลงไปรวมกันเลย หั่นแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มาปรุงเครื่องเลย พริกกระเทียมใส่ลงไปเลย พริกแดงยี่สิบเม็ด กระเทียมสามกลีบ กระเทียมจีน ต่อจากนั้นน้ำมันหอย น้ำตาลสองช้อน พริกไทย ผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็เอ่อขาดไม่ได้คือเต้าเจี้ยว ไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว เต้าเจี้ยวเนี่ยเค็มแล้ว แล้วก็เราไปผัดเลยค่ะ ผัดรวมกัน เอาไว้กินกับน้ำพริก ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ถึงจะใส่ผัก ผัดผัดพอสลบก็กินได้แล้ว น้ำมันร้อนแล้วก็เทผักลงไปเลย พร้อมเครื่องปรุง ล้นกระทะ นี่ค่ะ ผัดพอสลบสลบพอ เพราะว่าเราจะกินกับน้ำพริก ผักกรอบเขียวค่ะ